มะ ไม่ เจ้า นี่มัน ข้าจะทำลายวิญญาณของเจ้าซะ เจิ้นหยวน <laughs> จัดการแล้วครับนายท่าน ขอบใจ ไม่ต้องเรียกข้าว่านายท่านก็ได้ ให้คนอื่นเรียกนายท่านแบบนี้รู้สึกแปลกๆแฮะ ปะ เป็นไปได้ยังไง นั่นมันระดับเซินหัวที่ระเบิดนะ ถูกจัดการง่ายๆแบบนี้เชียว <laughs> เดี๋ยวก่อน ตอนนี้ข้าควรจะรีบหนีสิ คิดจะหนี สายไปแล้ว ตูม แค่ใบไม้งั้นเหรอ โหดเหี้ยมจริงๆ แม้แต่คนของลัทธิเซียนกวางหลิง ตนเองก็ยังฆ่าได้ลงคอ <laughs> ทำไมทุกคนถึงบอกว่าลัทธิเซียนกวางหลิงเป็นลัทธิคุณธรรมกันนะ จะเจ้าคือใครกันแน่ ด้วยพลังระดับนี้ไม่มีทางที่จะไม่มีชื่อเสียงเรียงนามในดินแดนฝึกฝนได้ ข้าไม่มีอะไรจะพูดกับคนอย่างเจ้า เยวี่เหลียน จัดการเลย ราชาวัวมาร มันมาช่วยเราเหรอ ท่านราชามาร ข้าอยู่นี่ อืม เจ้าหมาสู้ไม่ได้เหรอ แล้วเข้า ช่วยข้าที